Fearless.
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่อง อินเดียกอนนะครับ อยู่ กลับมาอีกแล้วครับ
ประตูเปิดไม่ได้
วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Among Us นะครับ ผมจะ มาทายว่าใครเป็นฆาตกรแล้วก็เอาชีวิตรอดในเกมให้ได้นะครับ ไม่งั้นก็แพ้ผมแพ้เลย
ประตูเปิดไม่ได้
ผมจะเล่นเกม Among Us นะครับ ทายว่าใครจะเป็นฆาตกรครับ ผมเป็นผมก็ดีใจมาก ถ้าเกิดมีเสียงแล้วผมก็ขออภัยด้วยครับ ถ้าก่อนที่จะเข้ามาเล่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เข้าแล้ว โอ้ละเดี๋ยวก็พอละ เอา จะห้องเต็มละห้องเต็มละ Sing, sing, go, stop. เป็นลูกโป่ง จะไปพักกบเข้าคนละหนึ่งไปแล้วขอเป็นฆาตกรขอเป็นฆาตกรขอเป็นฆาตกร คน ผมไม่ไว้ใจใครเลย ผมจะเป็นคนเดียวต้องรอตายให้ได้หาภารกิจก่อน ภารกิจอยู่ข้างหน้า แต่ว่า นี่นะ ปุย ปุยสอดใส่ไม่ตรง เฮ้ย มีคนตาย ฮะ ไม่มีเสียงอ่ะ ลงไปละ เอาละผมจะบอกใครดี บอกไอ้ดำดีกว่าไม่แน่ใจ ปุยปุยปุย มีเสียงอะไรขออภัยด้วยครับ น้ำตาใส่ที่ลูก น่าใช่ ไม่ใช่โอ้โหแพ้เลยเรา ผมไม่แน่ใจอะผมไม่ไปกับใครทั้งนั้นอะ ภารกิจไหนว่า เนี่ย เหมือนเข้าไปในนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงไหนของมันไม่รู้เลยก็ตรงนี้อะ ตรงนี้เหรอ อ๋อ จิ้ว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  ยิงได้หมดครับ นี่ไงสลับ เดี๋ยวยิงได้หมดครับ ภารกิจ ในห้องลับ ตรงนี้ไงเป็นห้องลับเลย ต้องใส่สายให้หมด ต้องรีบทำก่อนเดี๋ยวตาย อ้าว ฆาตกรชนะ เข้าคนหมดเลยอ่ะ คูดาวจังเลยอ่ะ
อ่ะพร้อม
ก็เล่นกันแค่นี้ก็ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยครับแล้วก็